ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและการพิสูจน์ตัวเอง คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าการเป็นคนเก่ง การเป็นคนประสบความสำเร็จ ต้องมาพร้อมกับการแสดงออกถึงความสามารถของตัวเองอย่างชัดเจน ต้องทำให้คนอื่นรับรู้ว่าตัวเองมีความรู้มีความสามารถ ต้องอวดความเก่ง ต้องประกาศศักดา และจะได้รับการยอมรับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต เขามักจะเป็นคนที่มีความสามารถ แต่เขาจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ คนเหล่านี้จะเป็นผู้ที่ได้รับการเคารพอย่างแท้จริง และเขาจะเป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะ ในเส้นทางของการแข่งขัน โดยมากแล้ว ผู้ชนะก็มักจะเคยเป็นผู้ที่แพ้มาก่อน คนที่เขาประสบความสำเร็จ บางครั้งเขาก็ผ่านชีวิตจากการล้มเหลวมาก่อน ข้อดีของการที่เขาเคยล้มเหลว มันทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จมันไม่ใช่สิ่งที่ได้มาโดยง่าย มันต้องผ่านความพยายาม มันต้องมีอุปสรรค และมันจะทำให้เขาก้าวในชีวิตของเขาในปัจจุบันได้อย่างมั่นคง เพราะเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ การที่เราล้มเหลวมา มันจะทำให้สิ่งนั้นล่ะค่ะ เป็นครูที่ดีที่สุด สอนในด้านของความรู้ ประสบการณ์ ความเข้มแข็งในหัวใจ ซึ่งความสำเร็จมันให้ไม่ได้ และคนที่สำเร็จอะไรง่ายๆ เขาก็มักจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ คุณเคยเห็นใช่ไหมล่ะคะ บางคนเขาฟลุกเกิดได้รับมรดกจากพ่อแม่ บางคนฟลุกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 หรือบางคนฟลุกได้เงินมาง่ายๆ แต่สุดท้ายบุคคลเหล่านั้นไม่สามารถรักษาเงินเหล่านั้นเอาไว้ได้ เหตุเป็นเพียงเพราะว่าพวกเขาโชคดี แต่ไม่ได้ผ่านมาด้วยความพยายาม ไม่ได้ลองล้มเหลว ไม่ได้เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิต ความสำเร็จมันก็เลยได้มาในสิ่งที่แตกต่างกัน ดังนั้นชัยชนะหรือความสำเร็จมันจะหอมหวาน ก็ต่อเมื่อคุณได้ลิ้มลองรสชาติของความพ่ายแพ้ คนที่เกิดมาบนเส้นทางของความสำเร็จ แล้วหวังว่าจะไม่แพ้เลยสักครั้ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันต้องมีผ่านมาบ้างแหละค่ะ คุณเองก็คงเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จมากมายรอบตัวคุณ หรือคุณที่คุณเคยเห็นในทีวี หรือคนที่คุณเคยอ่านประวัติเขาว่าเขาเป็นคนสำเร็จ คุณก็น่าจะรู้ว่าเขาผ่านเส้นทางของการมีชีวิตที่ยากลำบากมาก่อน บางคนติดลบ บางคนมาจากศูนย์ บางคนมาจากครอบครัวที่ยากจน บางคนมาจากชีวิตที่ไม่มีอะไรเลย แต่พวกเขาพยายามฟันฝ่าจนผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ และคนรวยส่วนมาก เขาจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง นั่นคือเขาจะเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ยิ่งเขารวยขึ้น ยิ่งเขาสูงขึ้น เขากลับโน้มตัวให้ต่ำลง และสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาได้รับโอกาสดีๆ สิ่งเหล่านี้กลับทำให้ชีวิตเขายิ่งเจริญ สิ่งเหล่านี้กลับทำให้เขากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงศิลปะแห่งการเป็นคนเก่งที่ถ่อมตัว ว่าคุณลักษณะแบบนี้เราจะนำมาพัฒนามาปรับปรุงให้เราเป็นคนเก่ง โดยที่ไม่ต้องโอ้อวดอย่างเขาได้บ้างหรือเปล่า และถ้าเรานำมาใช้ เรามีศิลปะแบบที่คนรวยเขามี เราก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบเดียวกันกับเขาได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่ 1 ความหมายที่แท้จริงของการถ่อมตัว การถ่อมตัวไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลดคุณค่าของตัวคุณลงนะคะ บางคนคิดว่าการถ่อมตัว เพราะว่าเราอ่อนแอ เพราะว่าเราไม่กล้า เพราะเราไม่สู้คน แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การที่คุณทำตัวให้ดูด้อยกว่าคนอื่น แต่มันหมายถึงการที่คุณมีสติรู้ตัว คุณรู้อยู่เสมอว่าคุณเป็นใคร คุณมีจุดแข็งอะไร และคุณยังต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม คนที่ถ่อมตัวจะมีลักษณะดังนี้ค่ะ รู้จักให้เกียรติเคารพผู้อื่น ไม่ว่าคนคนนั้นจะสูงกว่าเท่ากันหรือต่ำกว่า คนถ่อมตัวจะไม่โอ้อวด ไม่พยายามทำให้ตัวเองดูเหนือคนอื่น คนถ่อมตัวจะเปิดรับคำวิจารณ์ และพร้อมจะพัฒนาตนเองและแก้ไขในข้อบกพร่อง คนถ่อมตัวทุกคนเขามีความมั่นใจในตนเอง แต่เขาไม่ต้องแสดงออกเพื่อที่จะกดคนอื่นให้ต่ำกว่านะคะ และเขาให้ความสำคัญกับชีวิตที่จะประสบความสำเร็จ มากกว่าการที่จะพยายามโอ้อวดเพื่อให้คนอื่นชมค่ะ คนที่ถ่อมตัวไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะต้องอ่อนแอ หลายคนคิดว่าไม่อยากถ่อมตัวเพราะไม่อยากเป็นคนอ่อนแอ ผิดแล้วนะคะ คนที่ถ่อมตัวเป็นคนที่รู้ตัวอยู่เสมอ ว่าเมื่อไหร่ควรแสดงออก เมื่อไหร่ควรมั่นใจ และเมื่อไหร่ควรจะจำเป็นที่จะต้องอยู่แบบเงียบๆ แต่ทรงพลังค่ะ ข้อที่ 2 ทำไมคนที่ถ่อมตัวจึงเป็นคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จ ง่ายๆเลยนะคะ หากมองย้อนไปในประวัติศาสตร์และในโลกธุรกิจ เราจะพบว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่และนักธุรกิจระดับโลก จะมีความถ่อมตัวเป็นหนึ่งในคุณลักษณะสำคัญของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์หลายคนในอดีต ไม่ว่าจะเป็นคนรวยอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ อย่างบิล เกต อย่างโทนี่ โรบิน อย่างเจฟ เบซอส หลายๆคนค่ะ เขาจะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เหตุผลที่คนเก่งเขาถ่อมตัว นั่นเป็นเพราะว่ามันทำให้เขาประสบความสำเร็จ พวกเขาถ่อมตัวเพื่อที่จะเปิดใจรับฟังและเรียนรู้จากคนรอบข้าง การถ่อมตัวจะทำให้คนไม่คิดว่า คนนี้ไม่พร้อมเปิดรับ คนนี้มีอีโก้สูง เพราะถ้าคุณไม่ถ่อมตัว เวลามีไอเดียใหม่ๆ เขาจะไม่นำมาเล่าให้คุณฟังหรอกค่ะ เพราะเขาคิดว่าคุณจะโต้กลับไปด้วยท่าทีหยิ่งผยอง คุณจะทำเหมือนกับคุณเก่งแล้วและคุณรู้แล้ว คุณจะไม่อยากรู้อะไรจากใครทั้งสิ้น ดังนั้นคนรวยเขาจึงไม่เป็นคนแบบนั้นค่ะ พวกเขาสร้างสัมพันธ์ที่ดี พวกเขาอ่อนน้อมถ่อมตน พวกเขาเลยได้รับการเคารพ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากเจ้านาย จากลูกทีม จากคู่ค้าธุรกิจ พวกเขาไม่ใช่คนที่ชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง พวกเขาโฟกัสที่เป้าหมาย โฟกัสที่ความสำเร็จ ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องเอาชื่อเสียงตัวเองให้โด่งดังเท่านั้น คนที่ถ่อมตัวจะให้ความสำคัญกับผลงานมากกว่าผลลัพธ์ที่จะได้รับคำชม มากกว่าที่คนอื่นจะมาบอกว่า คนนั้นเก่งจังเลย คนนี้เก่งจังเลย นั่นไม่ใช่เป้าหมายของเขาค่ะ เป้าหมายของเขาคือเขาต้องสำเร็จจากที่เขาเป็นคนที่เก่งและประสบความสำเร็จด้วยความสามารถอย่างแท้จริง พวกเขาจะมีความอดทน พวกเขาก้าวข้ามผ่านความล้มเหลวได้ดี และคนที่ถ่อมตัวทุกคนเขาเข้าใจค่ะ ว่าความล้มเหลวยังไงก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต คนถ่อมตัวพร้อมจะเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองเสมอ คนถ่อมตัวจะสามารถก้าวข้ามผ่านความยากลำบากไปได้อย่างง่ายดาย เหตุผลเป็นเพราะว่าเวลาที่เขาลำบาก มักจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเสมอ เพราะเขาพร้อมที่จะน้อมรับไงคะ ก็อย่างที่บอก ยิ่งต่ำกลับยิ่งสูง นั่นหมายความว่ายิ่งคุณโน้มหัวให้ต่ำ อ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่าไหร่ กลับจะมีคนมาช่วยยกย่องเชิดชูให้คุณสูงขึ้นมากเท่านั้นค่ะ พอพูดมาถึงตรงนี้หลายคนก็อยากจะรู้ว่า แล้วถ้าเราจะเป็นคนเก่งที่ถ่อมตัวบ้าง มันมีวิธีที่เราจะนำมาฝึกใช้ได้บ้างไหม มีวิธีฝึกสิคะ คุณเองฝึกเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนได้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ฝึกยังไงบ้าง ข้อที่ 1 ฝึกฟังให้มากกว่าพูด คนที่มีเสน่ห์และเป็นที่น่าเคารพของคนทั่วไปในวงสนทนา ไม่ใช่คนที่พูดมากที่สุด แต่กลับเป็นคนที่รู้จักฟัง ผู้นำที่ดีมักจะเป็นผู้ฟังที่ดี พวกเขารับฟังความคิดเห็นของคนอื่นโดยไม่ตัดสิน พวกเขาใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพัฒนาตัวเองและองค์กร คุณตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะใครสักคนให้ได้ คุณถามคำถามเมื่อคุณมีข้อสงสัย แต่คุณต้องไม่พูดแทรก คุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้อื่นให้ได้ ตั้งใจฟังพยักหน้ารับรู้รับทราบ ไม่เล่นโทรศัพท์ขณะกำลังคุย แค่นี้คุณก็กลายเป็นคนที่ทรงพลังมากแล้วค่ะ ข้อที่ 2 ในการฝึก คุณต้องให้เครดิตกับคนอื่น แทนที่คุณจะพยายามทำตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา คนที่ถ่อมตัวเขาจะรู้จักให้เครดิตกับทีมงาน ให้เครดิตกับคนรอบตัว เมื่อพวกเขาทำสิ่งที่ดี เขาไม่เพียงแต่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่เขาไม่ได้ยกเอาความดีความชอบนั้นมาเป็นของตนเอง เขาจะบอกว่าที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ได้ เป็นเพราะมีทีมงานที่คอยช่วยเหลือ support เขาอยู่เสมอ ดังนั้นคนที่ถ่อมตัวจะไม่เอาความดีของผู้อื่นเข้าตัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นรับรองค่ะว่าคนจะเกลียดคุณ เพราะคุณไม่ได้ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองอย่างแน่นอน คุณต้องมีเจ้านายสนับสนุน คุณต้องมีคนรอบข้างที่ดี คุณต้องมีคนที่คอยส่งเสริมคุณ ดังนั้นอย่าลืมที่จะให้เครดิตพวกเขาเสมอนะคะ วิธีการฝึกอันต่อไป คือคุณต้องฝึกยอมรับความผิดพลาด และก็เรียนรู้จากมันค่ะ คุณรู้ไหมว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ทุกคนต้องเคยทำผิด คนที่เก่งที่จริงเขาไม่กลัวหรอกค่ะ ผิดก็คือผิด ผิดก็คือยอมรับ การที่คุณยอมรับมันจะทำให้หัวใจของคุณรู้สึกภูมิใจ คุณจะรู้ว่าครั้งนี้มันก็แค่ผิดพลาดแล้วมันจะเป็นบทเรียน ทุกครั้งเวลาที่คุณทำอะไรผิด คุณจะคิดแล้วว่า คุณจะแก้ปัญหาเรื่องนั้นยังไง หากคุณไม่รู้จักยอมรับความผิดพลาด โบยความผิดให้กับคนอื่น มันกลับจะยิ่งทำให้คุณผิดซ้ำๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิด คุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าคุณผิด เพราะคุณจะโยนความผิดให้คนอื่นทันที ดังนั้นเมื่อคุณพลาด ให้ถามตัวเองว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ อย่าแก้ตัวแต่ให้โฟกัสไปที่การแก้ปัญหา ยอมรับคำติชม ถ้ามีคนมาบอกว่าที่คุณผิดเพราะแบบไหน ให้คุณนำสิ่งนั้นมาแก้ไขและพัฒนาโดยตรงค่ะ วิธีการฝึกข้อต่อไปคือข้อที่ 4 คือคุณต้องฝึกพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คนที่เก่งจริงๆไม่เคยหยุดพัฒนา คนอ่อนน้อมถ่อมตนยิ่งพยายามทำให้ตัวเองมีความรู้อยู่ตลอด เขาไม่โอ้อวด แต่เขากลับเรียนรู้สม่ำเสมอ พวกเขารู้ว่าความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้พวกเขาหยุดการเรียนรู้ได้ ยิ่งเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาก็ยิ่งทำให้เก่ง เรียนรู้จากอะไรได้บ้าง เรียนรู้จากหนังสือ เรียนรู้จากพอดแคสต์ เรียนรู้จากคนเก่งรอบตัวคุณ เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนสำเร็จ เรียนรู้ด้วยตัวเองจากการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ และก็ปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมล่ะคะ วิธีการเรียนรู้ก็มีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ขึ้นอยู่กับคุณมากกว่าว่าคุณจะนำมันไปใช้บ้างหรือเปล่า เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ก็จะสรุปได้ว่า การเป็นคนเก่งโดยไม่ต้องโอ้อวด คือการเป็นคนเก่งที่ถ่อมตัว คือคุณสร้างความสมดุลระหว่างความมั่นใจ และความอ่อนน้อม เราไม่จำเป็นจะต้องทำให้ดูดี โดยการพยายามพูดให้ตัวเองดูเก่งดูดี แต่ว่าคำพูดนั้นกลับไปทับถมคนอื่น กลับไปด้อยค่าคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องดูดี โดยการไปลดคุณค่าของคนอื่นนะคะ หรือเราไม่จำเป็นต้องแสดงออกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและก็ช่วยเหลือคนอื่นจะดีกว่าค่ะ จำเอาไว้ว่าความสามารถของคุณจะเป็นที่ประจักษ์เอง โดยที่คุณไม่ต้องโอ้อวด คนที่ถ่อมตัวและให้เกียรติผู้อื่นจะได้รับความเคารพ และได้รับความร่วมมือมากกว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืนมักจะมาจากความตั้งใจจริงและความถ่อมตัวค่ะ หากคุณสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นคนเก่งที่ถ่อมตัวได้ คุณจะไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คุณยังจะได้รับความรัก ความเคารพ และได้รับโอกาสดีๆจากผู้คนรอบข้างมากมายเลยค่ะ และวันนี้คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะเป็นคนเก่งที่ถ่อมตัว ครูเก๋เชื่อแน่ว่าเนื้อหานี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณ และถ้าคุณอยากให้คนที่คุณรักได้รับเนื้อหาประโยชน์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนของคุณได้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน ถ้าคุณมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เราจะพัฒนาตัวเองไปด้วยกัน ให้กลายเป็นคนเก่ง กลายเป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ